สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการเดินตามรอยพ่อและมรดกพ่อ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด อำเภอเกษตรวิสัยจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา ที่ได้น้อมนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจช่วยเหลือสมาชิก และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโพนหาด ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย ซึ่งดำเนินการภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมคนร้อยเอ็ด รวมใจภักดิ์ปกป้องและถวายกำลังใจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และประสงค์นิกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมกว่า หนึ่งพัน คน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนานำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ด ร่วมรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาจากพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัย และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมเดินแบบการกุศล สืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ด ในงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด องค์กรเอกชนและประชาชนเข้าร่วมงาน ณ เวทีกลางงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อส่งเสริมการใช้ผ้าไทยพื้นถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งเป็นการจัดหารายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของเหล่ากาชาด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ผู้บริหารองค์กรเอกชน ร่วมเดินแบบในชุดผ้าไทยหลากสไตล์ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ณ เวทีกลางงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด และประชาชนที่มาเที่ยวงาน ร่วมเป็นสักขีพยาน และร่วมกันจัดหมุนวงล้อเพื่อออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหารายได้จัดทำเป็นงบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ในการช่วยเหลือกิจการสาธารณกุศลต่างๆ ตามพันธกิจของสภากาชาดไทย วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ณ สถานีพัฒนาที่ดินร้อยเอ็ด ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันหมอดินอาสา กรมพัฒนาที่ดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ หมอดินอาสาและประชาชนเข้าร่วม เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปต่อยอดและพัฒนาใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างมีองค์ความรู้ สามารถเพิ่มผลผลิต ปรับปรุงสภาพดินในชุมชน ให้มีประสิทธิภาพในการเพาะปลูกอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่วัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมเดินวิ่งบุญข้าวจี่เมืองโพชัย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ตลอดจนคณะนักวิ่งจากชมรมต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรม วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ที่วัดบ้านเมืองศรีแก้ว ตำบลศรีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานบุญประเพณีไหว้พระธาตุศรีแก้ว และนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ และหลวงพ่อพระใหญ่องค์ดำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชนตำบลศรีแก้วและตำบลใกล้เคียงเข้าร่วมงาน ซึ่งมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุจำนวนสี่ขบวน พร้อมนางรำบูชาพระธาตุจำนวนกว่า สี่ร้อย คน วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ดรสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมชมขบวนนางรำชุดเอกลักษณ์ด้วยผ้าพื้นเมืองที่สวยงามประจำอำเภอกว่า ห้าร้อย คน และของดีเมืองโพชัยอีกจำนวนมาก ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนราชการ ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก